โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปปูพื้นฐานเกี่ยวกับ คอลิเกทีฟ นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนรู้สึกว่าเอ้ยพี่ คอลิเกทีฟ เนี่ยผมโคตรเก่งเลย ผมโคตรเก่งเลย ผมไม่เรียนพื้นฐานก็ได้ น้องเรียนน้องลัดไปดูข้อต่อไปได้เลยนะครับ แต่พี่จะบอกน้องนะ ว่าถ้าเกิดว่าน้องรู้จักแค่ คอลิเกทีฟ เท่ากับ delta T เท่ากับ เอ็ม เค เนี่ย นั่นคือน้อง ยังไม่รู้อะไรนะครับ พี่ต้องบอกก่อนน้องว่ายังไม่รู้อะไรนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องคิดว่าแบบเอ้ยพี่ผม ยังแบบ ยังไม่รู้เกี่ยวกับ คอลิเกทีฟ มากน้องมาดูคลิปนี้ก่อนก่อนที่จะเรียนข้อต่อไปโอเคนะโอเคนะครับ เพราะว่า พี่ไม่รู้จริงๆว่าข้อสอบ คอลิเกทีฟ เนี่ย เขาจะสามารถออกอะไรได้ คือมันสามารถออกได้หมดเลยทั้งทฤษฎีแล้วก็ทั้งการคำนวณ เพราะว่าในในในประวัติศาสตร์การสอบเก้าวิชาสามัญหรือว่า A-level เนี่ยคือ A-level มันเพิ่งมีปีหกหกเนาะ ก่อนหน้านี้เขาจะใช้ชื่อว่าเก้าสามัญแล้วก่อนหน้านั้นไปอีกเขาใช้ชื่อว่าเจ็ดสามัญนะครับเจ็ดวิชาสามัญแล้วเพิ่มมันเป็นเก้าวิชาสามัญแล้วปัจจุบันก็มาเป็น A-level คอลิเกทีฟ เนี่ยเป็นบทที่ออกข้อสอบทุกปี ออกทุกปีซึ่งมันมีการที่แบบว่าออกง่ายส่วนใหญ่แล้วแรกๆเนี่ยออกง่ายมาก แล้วมันก็เริ่มออกยากขึ้น นะครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอ่าข้อต่อไปหมายถึงว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะได้เข้าโจทย์เราก็จะรู้แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐาน คอลิเกทีฟ กันก่อนนะครับโอเคก่อนหน้านั้นพี่ขอทบทวนเรื่องสารละลายกับน้องก่อนได้ไหม นะครับน้องครับถ้าพี่ถามน้องว่าสารละลายคืออะไรน้องสามารถตอบพี่ได้ไหม อืม ตอบพี่ได้ไหมครับ มา สารละลายกับน้องของน้องกับของพี่เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสารละลายเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหนึ่งคืออะไรตัวทำละลาย พี่ว่าน้องตอบได้ต่อไปต่อไปคืออะไร จะประกอบไปด้วยตัวถูกละลาย โมเดลที่ง่ายที่สุดเลย ที่พี่ชอบให้น้องแบบนึกภาพตามเนี่ยคือน้องลองนึกภาพน้องตั้งแก้วน้ำมาแก้วหนึ่งน้ำนะน้ำ แล้วน้องก็เอาเกลือเนี่ย นะครับ เอาเกลือเนี่ย ที่เราใช้ปรุงอาหารปกติเลยนะครับ อ่ะเกลือสีอะไรดี สีเขียวแล้วกันนะครับเกลือบ้านพี่สีเขียวเนาะ ใส่เกลือเข้าไปซึ่งเกลือเนี่ยมันคือโซเดียมคลอไรด์ ผลปรากฏคืออะไรหลังจากที่ใส่น้ำไปแล้ว แล้วน้องคนปุ๊บเกลือมันละลายถูกไหมเกลือบ้านไหนไม่ละลายบ้าง ถ้าเกิดคนไปเรื่อยแน่นอนว่ายังไงก็ละลายนะครับซึ่งไอละลายไม่ละลายเนี่ยเราได้เรียนในบทตารางธาตุแล้ว ในเรื่องการละลายน้ำของพวกไอออนิก ไอบวกหนึ่งลบหนึ่งละลายน้ำอ่ะน้องไปทวนมาด้วยเด้อ เนาะอันนั้นพี่ขอไม่พูดถึงเด้อ โอเคนะไอตัวไหนละลายตัวไหนตกตะกอนไปดูดีมาไปดูมาดีๆนะลูก โอเคนะ แต่ไอโซเดียมคลอไรด์มันเป็นบวกหนึ่งลบหนึ่งไอพวกนี้ละลายถูกไหม นะครับแต่พี่ก็ไม่อยากให้จำนักหรอกแต่ว่าถ้าลงลึกเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะครับ โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไอตัวเกลือเนี่ยนะมันละลายน้ำถูกปะแสดงว่าถ้าเกลือเนี่ยตอนแรกมันเป็นเม็ดแข็งๆ แล้วสุดท้ายมันหายไปแสดงว่ามันถูกละลายหรือว่ามันเป็นตัวทำละลาย มันก็ต้องถูกละลายถูกไหม มันถูกละลายโดยใครโดยน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังเราจะได้น้ำที่มันมีรสชาติเค็มขึ้นเค็มขึ้นจากอะไรจากเกลือนั่นเองแต่เราเห็นเม็ดเกลือไหม ไม่เห็น ถูกปะ เราไม่เห็นเม็ดเกลือแต่น้ำตอนแรกน้ำรสชาติไม่มีไม่มีเค็มไม่มีอะไรเลยแต่พอใส่เกลือไปปุ๊บคนให้ละลาย พอจิบชิมชิมปุ๊บเป็นไง เราไม่เห็นเม็ดเกลือนะแต่รสชาติมันเค็มขึ้นมาแสดงว่าเนี่ยมันคือสารละลาย โซเดียมคลอไรด์เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับแต่ทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องอยู่ที่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมมุติถ้าพี่มีน้ำแก้วเดิมเลย ลายมือแย่มากนะครับสมมติถ้าพี่มีน้ำแก้วเดิมเลยนะครับแต่ว่าแก้วนี้เป็นสีม่วงแต่มันเป็นน้ำเปล่าอยู่เนาะ นะครับพี่มี ตัวถูกละลาย มากลุ่มหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวถูกละลายนี้เนี่ย สามารถละลายน้ำได้ปกติเลย นะครับสามารถละลายน้ำได้ปกติเลยแต่เขามีคุณสมบัติก็คือระเหยยาก ไม่แตกตัวเป็นไอออน ไม่แตกตัวเป็นไอออนคือยังไงครับพี่อ่ะอย่างเช่นน้องดูไอโซเดียมคลอไรด์นี้ นะครับ เอ่อพี่ขอเสริมนิดนึงแล้วกันเวลาที่เราใส่เอ่อพวกไอออนิกนะครับละลายน้ำเข้าไปมันจะเกิดพลังงาน lattice กับไฮเดรชัน เนาะไอพวกนั้นน้องอย่าลืมไปทบทวนดูไปทบทวนดูนะครับไปทบทวนดู ซึ่ง พลังงานไฮเดรชันเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่น้ำเนี่ยดึงโมเลกุลออกไปอย่างเช่นไอโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันจะกลายเป็นโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนแล้วก็มีน้ำล้อมรอบอยู่อันนี้คือไฮเดรชันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันละลายน้ำเนี่ยไอโซเดียมกับคลอไรด์เนี่ยมันจะแตกตัวเป็นไอออนได้เพราะน้ำสามารถดึงออกไปได้ นะครับผมดึงไปได้ด้วยเนาะแต่ว่ามันจะมีสารบางกลุ่มที่มันไม่แตกตัว นะครับซึ่งพอมันไม่แตกตัวแล้วอ่ะมันสามารถ เพิ่ม boiling point ได้ด้วย บี พี ย่อมาจาก boiling point นะครับ boiling แปลว่าจุดเดือด นะครับ boiling point แปลว่าจุดเดือดและสามารถลด freezing point ได้เรียกว่าเอ่อเรียกว่า freezing point อะไรของพี่เนี่ย เอฟ แซด คือ freezing point เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พี่ขอเขียนตัวย่อแต่ให้เราเข้าใจตรงกันนะ มันจะมีสารบางกลุ่ม ที่ใส่ไปปุ๊บนะครับมันจะสามารถเพิ่มจุดเดือดและลดจุดเยือกแข็งได้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือคุณสมบัติของ colligative เพราะฉะนั้น colligative เนี่ย มันคือคุณสมบัติของสาร ละลาย มันคือคุณสมบัติของตัวถูกละลาย เอาใหม่นะ คอลิเกทีฟเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของตัวถูกละลายที่คุณตัวถูกละลายนั้นน่ะจะต้องระเหยยากแล้วไม่แตกตัวและเมื่อพอใส่ลงไปในตัวทำละลาย จุดเดือดจะเพิ่มขึ้นและจุดเยือกแข็ง จะลดลง นะครับ ซึ่งคอลิเกทีฟเนี่ย ฟังพี่ดีนะเขาจะไม่ขึ้นอยู่กับชนิด พี่ขอยกตัวอย่างสารที่มันมีคุณสมบัติคอลิเกทีฟนะครับสองตัวคือ น้ำตาล กับยูเรีย น้ำตาลกับยูเรียเนี่ย นะครับ เขามีคุณสมบัติก็คือ มันระเหยยากแล้วมันไม่แตกตัว ถ้าเกิดว่าพี่ใส่น้ำตาลไปหนึ่งโมลแล้ว แล้วก็ใส่ยูเรียไปหนึ่งโมลแล้ว นะครับ อย่างที่พี่บอกไปว่าคุณสมบัติของพวกคอลิเกทีฟเนี่ยเมื่อใส่ไปแล้วจุดเดือดมันจะเพิ่มขึ้น จุดเยือกแข็งมันจะลดลง นะครับ สมมติน้ำเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสสำหรับจุดเยือกแข็ง ถ้าพี่ใส่น้ำตาลไปหนึ่งโมลแล้วเข้าไปปุ๊บ ปั๊บ มันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยจุดห้าสอง องศาเซลเซียสนะครับ อือฮึแต่ในทางกลับกันอันนี้คือน้ำตาลเนาะนตคือน้ำตาลพี่ใส่น้ำตาลเข้าไปในทางกลับกันถ้าพี่ใส่ยูเรียเข้าไปบ้างหนึ่งโมลแล้ว มันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยจุดห้าสอง องศาเซลเซียสเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณสมบัติของ colligative นะครับ มันไม่ขึ้นอยู่กับ ชนิด ว่ามันคือตัวอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะมีคุณสมบัติของ colligative หรือเปล่า คุณสมบัติของ colligative ก็คือ ระเหยยาก ไม่แตกตัว เพิ่มจุดเดือดได้ลดจุดเยือกแข็งได้ โอเคนะ เห็นไหมว่าไม่ว่าน้ำตาลหรือยูเรียใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปแล้วจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากัน ในปริมาณน้ำตาลกับยูเรียที่เท่ากันหนึ่งโมลแล้วมันจะเพิ่ม จุดเดือดเนี่ย แล้วก็ลดจุดเยือกแข็งได้เท่ากันเพราะฉะนั้น สาร colligative ไม่ขึ้นอยู่กับชนิดแต่ขอแค่มันมีคุณสมบัติ colligative อยู่ในตัว เราไม่สนใจเลยว่ามันจะเป็นตัวอะไร นะครับโอเคไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ โมแลคืออะไร โมแลคืออะไรครับ น้องตอบพี่ได้ไหม โมแลคืออะไร หน่วยโมแล หน่วยโมแลนะครับ โมแล คือ โมล ต่อ solvent solvent ภาษาอังกฤษนะครับแปลเป็นไทยคือตัวทำละลาย หนึ่งกิโลกรัม แปลเป็นไทยนะโมลต่อ solvent หนึ่งกิโลกรัมคืออะไรอย่างเช่น สมมุติถ้าพี่มีน้ำน้ำเนี่ยหนึ่งกิโลกรัม นะครับ น้ำหนึ่งกิโลกรัมเนาะ พี่ใส่เกลือเข้าไป เกลือเนี่ย เออพี่ใส่น้ำตาลแล้วกันน้ำตาลนะครับ หนึ่งโมล โอเคปะ หนึ่งโมล พี่ใส่น้ำตาลหนึ่งโมลละลายในน้ำหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งโมลแล้ว โอเคไหม โอเคนะครับ หนึ่งโมลแล้วก็คือมันมีจำนวนโมลของตัว ถูกละลาย น้องอย่าไปสับสนกับโมล่านะโมล่าเนี่ยเอ่อพวกโมล่าเปอร์เซ็นต์ weight by weight พวกนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับโมแลนะ คือโมแลเนี่ยมันจะหารด้วยตัวทำละลาย นะครับ อืมมันจะหารแค่ตัวทำละลายก็คือเราจะสนใจแค่ว่าน้ำเนี่ยมันมีหนึ่งกิโลกรัมแค่นั้น นะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่แค่นั้นเอง โอเคปะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกโมล่าหรือเปอร์เซ็นต์ weight by volume พวกนี้เนี่ยคือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งพี่ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับพี่ขอขอสนใจแค่โมเลแล้วกันโมเลเนี่ยมันก็คือเรามีสารของตัวทำละลายตัวถูกละลายเนี่ยหนึ่งโมลอยู่ในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัม โอเคโอเคนะพี่ขอพี่ขอถามน้องหน่อยสิสมมุติถ้าเกิดว่าพี่มี ยูเรีย ห้ากิโลกรัม ในน้ำ ห้าอ่าในน้ำหนึ่งกิโลกรัมอันเนี้ยพี่มีกี่โมเล พี่มีกี่โมเลครับ โมเล เท่ากับอะไรเอ่ย พี่มียูเรียห้าโมลแล้วกันยูเรียห้าโมล นะครับ ในน้ำหนึ่งกิโลกรัมโมเลเท่ากับอะไรโมเลเท่ากับโมลของตัวถูกละลายถูกไหมห้าโมล หารด้วยน้ำมีกี่กิโลกรัมมีหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือมีห้าโมเล โอเคนะครับโอเคนะพี่ว่าโมเลน้องหลายๆคนน่าจะหาได้ อืม พี่ถามน้องหน่อยสิ ตอนนี้นะน้องเรียนมาถึงตรงนี้เนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าพี่มีน้ำแก้วหนึ่งนะ น้ำแก้วหนึ่ง พี่มียูเรีย สี่โมเล แล้วพี่มีน้ำตาล สี่โมเลเหมือนกัน นะครับ พี่ถามน้องว่า ไอยูเรียสี่โมเล กับน้ำตาลสี่โมเลเนี่ย ถ้าพี่ใส่เข้าไป นะครับ ถ้าพี่ใส่เข้าไปในน้ำเนี่ย อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่ากันปะจุดเดือดอะ เท่ากัน แล้วจุดเยือกแข็งอะ เท่ากัน เพราะว่ามันมีอะไร เพราะมันมีจำนวนโมเลที่ใส่เข้าไปเท่ากัน โอเคไหม นะครับ ทีนี้มาดูซิว่าต่างประเทศเขาเรียนกันยังไง บทความนี้นะครับ บทความนี้เนี่ยเขียนโดยคุณโรเบโตจากฟลอริดานะครับผม เขาบอกไว้ว่าอะไร เขาบอกไว้ว่า colligative property เนี่ย นะครับ มันคือคุณสมบัติที่ depend on the number of particle in the solution นะครับ depend on นะครับ แปลว่าขึ้นกับ number of particle in the solution particle แปลว่าอนุภาค number ก็คืออจำนวน นะครับ ในสารละลาย solution แปลว่าสารละลาย นะครับ and not on the nature of chemical species หมายความว่า colligative เนี่ยมันคือคุณคุณสมบัติที่ขึ้นอยู่กับจำนวนอย่างเดียว มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ chemical species มันคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนิดว่ามันคือสารชนิดอะไร มันขึ้นอยู่กับว่า คุณเนี่ยนะ ใส่ไปจำนวนมากน้อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับแค่จำนวนอย่างเดียว นี่คือคุณสมบัติของ colligative ไม่สนว่ามันคือตัวอะไร ขึ้นอยู่กับว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ มันมีกี่โมเลถ้ามีโมเลเท่ากัน มันสามารถเพิ่มจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งได้เท่ากัน โอเคไหม เพิ่มจุดเดือดได้แล้วก็ลดลดจุดเยือกแข็งได้ด้วย เท่ากันนะครับ ถ้าใส่จำนวนโมเลที่เท่ากัน โอเคนะนะครับ โอเค ซึ่งคำถามก็คือ เวลาที่เรามีตัวทำละลายนะครับ แล้วเวลาที่เราใส่ colligative เข้าไปทีละโมเลโมเลโมเลเนี่ย อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อย่างเช่นพี่อย่างเช่นที่พี่บอกว่าจากร้อยเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยจุดห้าสอง เนี่ย พี่รู้ได้ไงว่ามันเพิ่มจุดห้าสองอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นเลขอื่น อ่ะ น้องคิดว่าไง เพราะว่าน้องฟังพี่ดีนะ แต่ละตัวทำละลาย อ่า อย่างเช่นแต่ละตัวทำละลายเนี่ย มันจะมีค่าคงที่ ของการเพิ่มจุดเดือดอยู่ อืม ซึ่งแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน ซึ่งพี่ก็เอาตารางมาให้น้องดูแล้ว ตรงนี้ นะครับ มันจะมีค่า เค บี ค่า เค บี เนี่ย มันคือค่าคงที่ ที่เมื่อใส่พวก colligative เข้าไปแล้วอ่ะ อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ อย่างเช่น เค บี ของน้ำนะครับ ของน้ำนะ อ่า ของน้ำเขาก็จะบอกมาว่า normal boiling point เนี่ย ก็คือจุดเดือดปกติของน้ำเนี่ย เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นะครับ แล้ว เรามีค่า เค บี ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง หมายความว่ายังไงนะครับ ตอนแรกนะ นี่คือ water นะ จุดเดือดปกติ หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ค่า เค บี เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง องศาเซลเซียสต่อโมลนะครับมันหมายความว่าน้องดูค่า เค บี พี่จะพาน้องแปลครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ colligative เข้าไป หนึ่ง โมลอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าหนึ่งสอง ถ้าเราใส่เข้าไปอีกจาก หนึ่ง โมลกลายเป็น สอง โมลจะได้ สองคูณศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง ถ้าเราใส่ไป สาม โมลอ่ะ สาม โมลมันจะได้เป็น สามคูณศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง น้องจะเห็นว่าทุกๆครั้งที่เพิ่มจำนวนโมลเข้าไป มันจะเพิ่มขึ้นในจำนวนองศาเซลเซียสเดิม คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง ตรงนี้โอเคไหม โอเคปะเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเอาตัวอื่นบ้าง พี่เอาเบนซีน เบนซีนมานะครับ เบนซีน เบนซีน solvent ครับ solvent แปลว่าตัวทำละลาย solvent แปลว่าตัวทำละลาย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชีตนี้เดี๋ยวพี่แนบไปให้ด้วยนะครับ solute คือตัวถูกละลาย solution คือสารละลาย อ่ะ พี่ให้ไปหมดเลย solvent ทำ solute ถูก solution สารละลาย โอเคไหม ต่อไปพี่ขอโฟกัส solvent ตัวทำละลายของเรา เบนซีน เบนซีนเนี่ย จุดเดือดปกติ แปดสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส จุดเดือดหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน แปดสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสไปแล้วอ่ะ จากที่มันเป็นสถานะ liquid เนี่ย มันจะกลายเป็นแก๊สนะครับ อย่างเช่น สมมุติถ้าน้องเอาน้ำเปล่ามานะ แล้วน้องจุดไฟ จุดไฟจนองศามันเกินร้อยองศาเซลเซียสไปแล้วอ่ะ มันจะเริ่มระเหย ระเหยกลายเป็นอะไร ระเหยกลายเป็นแก๊ส น้ำมันก็จะเริ่มหดหดหดหายไปเรื่อยๆนะครับ อือฮึอันนั้นคือจุดเดือดของน้ำ น้ำจะเริ่มมีฟองปุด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 ออกมา ที่ร้อยองศาเซลเซียส แต่เบนซีนไม่ต้องร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็เดือดผุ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 ดแล้ว โอเคนะ นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีเบนซีน จุดเดือดปกติอยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส นะครับ แล้วค่า เค บี สองจุดห้าสาม สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียสต่อโมลแล้ว มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าถ้าเกิดพี่ใส่สาร colligative หนึ่งโมลแล้ว อุณหภูมิอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียส นะครับ แสดงว่าจาก แปดสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ มันจะกลายเป็น แปดสิบสองจุดห้าสี่ องศาเซลเซียส มันจะเดือดผุดๆเนี่ยยากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าพี่ใส่ไปสองโมลแล้วอะ พี่ใส่สาร colligative เข้าไปสองโมลแล้ว อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นสองคูณ สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียส มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคไหม โอเคปะ อืม นี่คือคุณสมบัติของ colligative พี่ขอทบทวนตรงนี้หน่อยนะว่า การที่พี่บอกว่าพี่ใส่สาร colligative เข้าไป พี่สนไหมว่ามันเป็นกลูโคส หรือว่ามันเป็นยูเรีย หรือมันเป็นตัวอื่นที่มันเป็น colligative พี่สนใจปะ พี่ไม่สน พี่จะใส่กลูโคสเข้าไปหนึ่งโมลแล้วก็ได้ หรือพี่จะใส่ยูเรียเข้าไปหนึ่งโมลแล้วก็ได้ มันก็จะเพิ่มอุณหภูมิตามค่า เค บี เท่ากัน อย่างเช่นถ้ามันเป็นน้ำ มันก็จะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า มันก็จะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า สองห้าหนึ่งสอง เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นยูเรียหรือจะเป็นกลูโคส นะครับ ถ้าเกิดพี่ใส่ colligative ไม่ว่าจะเป็น น้ำตาลหรือจะเป็นยูเรีย นะครับ พี่ใส่เข้าไปหนึ่งโมลแล้ว อุณหภูมิของเบนซีนมันก็เพิ่ม สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียสเท่ากัน แต่สิ่งที่พี่สนใจชนิดคือชนิดของตัวทำละลาย อย่างเช่นน้ำกับเบนซีน มันมีค่า เค บี ที่แตกต่างกัน มันมีจุดเดือด ที่มันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเบนซีนเนี่ยนะ มันมีจุดเดือดที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส ส่วนน้ำเนี่ยมันมีจุดเดือดที่ หนึ่งร้อย อืม แต่ในทางกลับกันน้ำนะครับ ถ้าเราใส่ไอ้พวก colligative เข้าไปเพิ่มเนี่ย นะ มันจะเพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส แต่ เบนซีนเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ colligative เข้าไป มันจะเพิ่มทีละ สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียส อันเนี้ย มันคือสิ่งที่เราจะต้องสนใจคือ ชนิด ของตัวทำละลาย เราจะต้องสนใจเพราะว่าแต่ละชนิดของตัวทำละลาย มันจะมีจุดเดือดต่างกัน มันจะมีค่าคงที่ในการเพิ่มจุดเดือดไม่เหมือนกัน ต่อโมลแล้ว แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวถูกละลายที่เป็น colligative เราสนใจไหมว่ามันคือตัวอะไร ไม่สนใจ ไม่สนใจเลย เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นสาร colligative ตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือเป็นยูเรียหรือสาร X หรือสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคุณสมบัติเป็น colligative ใส่เข้าไปหนึ่งโมลแล้วเท่ากัน ได้ผลลัพธ์ ในการเพิ่มจุดเดือดในการลดจุดเยือกแข็ง เหมือนกัน โอเคไหม นะครับ นี่คือสิ่งที่น้องต้องรู้ไว้ หลังจากนั้นเรารู้คุณสมบัติพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถสร้างสูตรหนึ่งขึ้นมาได้คือ เดลต้า T เท่ากับ เอ็ม เค เอ็ม เค บี อ่ะ เอ็ม เค บี เดลต้า T คืออะไร เดลต้า T คือเครื่องหมายเดลต้าเนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น อย่างเช่นสมมุติว่าพี่มีน้ำนะ พี่มีน้ำซึ่งมีอุณหภูมิจุดเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส แต่พอพี่ใส่ colligative เข้าไปสองโมล เข้าไปสองโมลแล้ว เข้าไปหนึ่งโมลแล้วแล้วกัน น้ำเนี่ย อันนี้หนึ่งโมลแล้วนะ โมเลชื่อตัวย่อของมันเนี่ยจะเหมือนโมลเลยคือตัว M เล็กนะครับ อย่าไปสับสนเนาะ แต่ว่ามันจะเอียงหน่อยเนี่ยมันจะเป็นแบบโมเลเอียงๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยคือโมเลนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ะน้ำร้อยองศาเซลเซียสนะ พี่ใส่ colligative ตัวไหนก็ได้หนึ่งโมเล มันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยจุดห้าหนึ่งสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้น delta T เนี่ยมันคือความแตกต่างของอุณหภูมิก่อนและหลังใส่ colligative มันก็คือ หนึ่งร้อยจุดห้าหนึ่งสอง ลบ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ M M คือโมเล ของอะไร M คือโมเลของ ของ ของ colligative ที่เราใส่เข้าไป อย่างเช่นเคสนี้เนี่ยพี่ใส่ไปหนึ่งโมเล แล้วพี่ขอหาค่า เค บี อือฮึ ทีนี้น้องหามาได้ปุ๊บน้องจะได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง เท่ากับ เค บี น้องจะรู้แล้วว่าอ๋อ เค บี ของเราเนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง นะ อารมณ์ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องเรียนกับพี่เนี่ย พี่จะไม่ใช้สูตรนี้เลย พี่จะใช้ความเข้าใจเอา เพราะว่าสุดท้ายมันก็เหมือนเดิม ยังไงก็พี่เหมือนเดิม ไอ้สูตร delta T เท่ากับ เอ็ม เค นะ พี่ ไม่ได้ใช้สูตรนี้ในการทำโจทย์ colligative เนี่ย มาหลายปีแล้ว หลังจากที่พี่เข้าใจว่า colligative มันคืออะไร คือน้องครับ พี่จะขอถามน้องหน่อยนะ พี่จะขอถามน้องหน่อย อย่างเช่น เอ่อ ถ้าน้อง พี่จะพาน้องดูสองมุม พี่จะพาน้องดูสองมุมนะ สมมุติถ้าเกิดว่าพี่มีตัวทำละลาย A นะครับ จุดเดือดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส นะครับ หลังจากนั้น พี่ใส่สาร colligative เข้าไป สามโมลแล้ว สามโมลแล้วนะ สาร A ของเราตัวเดิมนะครับผม มันเพิ่มกลายเป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส พี่ถามน้องหน่อยว่าค่า เค บี เท่ากับเท่าไหร่ น้องจะทำยังไง น้องทำยังไง ถ้าตอนแรกสาร A มีมีจุดเดือด boiling point อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส หลังจากที่เราใส่ colligative ไป สาม โมลแล้ว มันเพิ่มจาก เจ็ดสิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อย พี่ถามหน่อยว่า เค บี เท่าไหร่ น้องหาได้ไหม หาได้ หาได้ ถูกไหม หาได้ครับ น้องทำไง บางคนตั้งสมการขึ้นมาเลย delta T เท่ากับ เอ็ม เค บี ถูกไหม นะครับ boiling point นะ ยี่สิบห้า ถูกปะ ยี่สิบห้า เท่ากับ สาม เค บี เพราะฉะนั้น เค บี เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน สาม อ่ะ ประมาณ แปด ประมาณ แปด ถูกไหมครับ อันนี้คือถ้าเราใช้สูตรหา แต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมหนึ่ง เราไม่ได้ใช้สูตรหา เราใช้ความเข้าใจในการหาแบบว่า เฮ้ยมันเป็นยังไง อือฮึ เราใช้การดูเลยดูเลยดูได้เลยว่าแบบว่าเอ้ย สามโมลเนี่ย มันทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสแล้วถ้าหนึ่งโมลอ่ะ หนึ่งโมลมันเพิ่มอุณหภูมิได้ ยี่สิบห้าส่วนสาม อืม ซึ่ง ตามค่า เค บี เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงทีละหนึ่งโมลาร์ถูกไหม ซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทีละเท่าๆกัน อืม อย่างเช่น ถ้าเราใส่ถ้าเกิดว่าอ่าเราใส่หนึ่งโมลาร์มันก็จะเปลี่ยนค่า เค บี ไป เอ่อ อย่างเช่นสมมติถ้ามันเป็นน้ำเนี่ย เค บี นะ ถ้าเราใส่ หนึ่งโมลมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง องศาเซลเซียส อืม อย่างเงี้ย อันนี้หนึ่งโมลอันนี้สองโมล ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง เนี่ยมันจะเป็นสเกลที่มันเท่ากันเสมอ เก็ตไหม นะครับทุกๆครั้งที่เพิ่มไปหนึ่งโมลเนี่ยอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นตามค่าคงที่เสมอเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องไม่ได้รู้สูตรอะไรเลยนะ น้องเทียบอย่างตารางก็ได้สามโมลเนี่ยเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าองศาเซลเซียสแสดงว่าหนึ่งโมลเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าส่วนสามองศาเซลเซียสซึ่งการเพิ่มทีละหนึ่งโมลเนี่ยมันก็คือค่า เค บี นะครับว่า หนึ่งโมลเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นกี่องศาเซลเซียสนั่นเอง นะครับอือฮึ โอเค เดี๋ยวพอน้องเข้าโจทย์น้องก็จะเข้าใจขึ้นถ้าใครงงไม่เป็นไรเลย นะครับโอเค สำหรับการปูพื้นฐาน คอลลิเกทีฟ ไว้ก็ก็ไว้ประมาณนี้ นะครับ อือฮึ เดี๋ยวเราเข้าโจทย์เราจะเข้าใจมากขึ้นครับ เจอกันคลิปหน้าเข้าโจทย์แล้ว